ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับอ่าวันนี้เราก็อยู่กับรถมินิบัสนะครับรถบัสถาวรนะครับ อ่ารัตนวิจารณ์นะครับ จัดไปนะรัตนวิจารณ์รับส่งพนักงาน พนักงานนิคมอุตสาหกรรมบางปูนะแพร่กษาโรงพยาบาลเทโลนะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ สภาพรถสวยงามนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ป๋าป๋ารถไหลรถไหลรถไหลชนรถเขานั่นน่ะ เกือบแล้วโอ้นิดเดียวเองน่ะ เรียกศอกเดียว รถไหลครับพี่น้อง ติดต่องานจ้างได้นะครับ บริษัท รัตนวิจารณ์ทัวร์นะ เราจะพาพี่น้องดูรวมๆนะ สภาพรถสวยงามตามท้องเรื่องครับผม ติดต่องานจ้างได้ราคาเป็นกันเองนะ ชอบคลิปก็กดไลค์กดแชร์กดตามกด subscribe ผมหน่อยนะครับ ติดต่อตามเบอร์นะ เดี๋ยวผมพาไปดูเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะ ศูนย์แปดหนึ่งสี่แปดเจ็ดเก้าแปดสามแปดนะ ตามเบอร์โทรนะ มีรถให้บริการเยอะแยะมากมายนะมีทั้งแอร์มีทั้งพัดลมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามกด subscribe ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับ